อย่าหนีนะ
สถูอย่าให้น้องสาวหนีไป
ดักดัก
พี่รอง
ก้อนหิน
เฮ้ย
ดักดักกลับมาตอนไหนอะเรียนจบหรือยัง
จบตั้งนานแล้ว
เรียนจบทำไมไม่กลับบ้านกลับบ้านกับพี่เลย
พี่ใหญ่ยังไม่ว่าเลยพี่รองยุ่งอะไรด้วย
นี่น้องกลับมาแล้วไม่บอกฉันบ้าหรือเปล่าอะ
นี่หยุดได้แล้ว
นี่ปล่อยนะ
นี่
พี่ใหญ่
ถนนทางนู้น
หยุดนะ
พี่ใหญ่
งั้นก็จับไม่ได้
กลับบ้านเลย
ฉันไม่กลับ
กลับบ้าน
อุ้มไป
นี่ไม่กลับปล่อยฉันนะนี่ปล่อยฉันสินี่ปล่อยนะ
นี่ นี่
วางปืนลง
มาดาม
ดักดัก อะไรก็เล่นได้แต่ไม่ใช่ปืน
ใจเย็นๆนะ
ดักดัก นี่พี่ยอมแพ้คือปืนให้พี่รอง
เก่งนักเหรอเก่งก็ยิงเลย
นี่มาดามอย่าชักปืน มาดามอย่าชักปืนอย่า